ในพื้นแผ่นดินไทย เรามีพืชหลายชนิดที่คนโบราณเขาใช้ดูแลผู้ป่วยน้ำตาลสูง หรือที่เรียกปัจจุบันว่าโรคเบาหวานครับ ซึ่งบางชื่อคุณอาจไม่เคยได้ยิน แต่วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักสมุนไพรเหล่านี้ ทั้งในมุมภูมิปัญญาและหลักฐานวิทยาศาสตร์กันครับว่า 3 กลุ่มสมุนไพรมหัศจรรย์ที่เราอยากให้คุณรู้จักก่อนจะตัดสินใจดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ วันนี้ผมหมอพิชญ์จะพาคุณไปรู้จักสมุนไพรพวกกันครับ เริ่มที่กลุ่มที่ 1 ครับ ลูกใต้ใบ เราได้ข้อมูลอ้างอิงจากการทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์ว่า สมุนไพรนี้มีงานทดลองสนับสนุนว่าช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด และสนับสนุนการเผาผลาญไขมันบางตัวได้ครับ และนอกจากนี้สมุนไพรลูกใต้ใบยังเป็นนิยมใช้ของวงการแพทย์และนักเภสัชศาสตร์ ได้สกัดลูกใต้ใบมาทำการวิเคราะห์เรื่องราวของผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องภาวะไขมันในเลือดสูงจำพวกไขมันเลวหรือ LDL ได้อีกด้วยครับ
โดยจากงานวิจัยใน World Journal of Pharmaceutical Research 2025 มีข้อมูลและกราฟในบทความ PDF ที่แสดง extract ของ P. niruri ลดระดับน้ำตาลในเลือด ในหนู STZ induced diabetic rats ลดได้ราว 19.8 ถึง 22.3%ใน 300 นาที และ 19.8 ถึง 21.1%ใน 1440 นาทีครับ รวมถึงการลดไขมันที่ TC LDL และ HbA1c ได้ดีอีกด้วยครับ จากกราฟที่ขึ้นโชว์นี้ครับ
ที่ 2 สมุนไพรที่ชื่อว่า ว่านสบู่เลือด บัวสันโดษ และหนอนตายอยาก บางชื่อคุณอาจจะไม่เคยรู้จัก หรืออาจจะถูกเก็บเงียบในตำรับโบราณของหมอแผนโบราณยุคก่อนครับ ว่าสมุนไพรกลุ่มนี้เป็นสมุนไพรที่แทบไม่มีใครพูดถึงและเราไม่รู้จักสมุนไพรกลุ่มนี้มาก่อน วันนี้ผมจะมาปลุกเรื่องราวสมุนไพรต้องห้าม หรือที่ถูกลืมไปกว่า100 ปี ให้กลับมาอีกครั้ง ในมุมที่ซื่อสัตย์ภูมิปัญญามีจริง แต่หลักฐานสมัยใหม่ยังต้องศึกษาต่ออีกมากเลยครับ
คราวนี้ผมจะมาให้ชุดความรู้กับคุณในเรื่องการใช้ยาสมุนไพรกับโรคเบาหวาน อันตรายหรือไม่ผมตอบเลยว่ามีทั้งปลอดภัยและก็อันตรายครับ หากคุณเลือกใช้ผิดประเภท เช่น กินแต่สมุนไพรเดียวเป็นเวลานานๆ ส่งผลให้ตับวายแน่นอนครับ หรือการไปหาซื้อสมุนไพรตามอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีแหล่งข้อมูล หรือไม่ได้รับการดูแลจากแพทย์ อันนี้อันตรายมากๆครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาอธิบายว่า 5 หลักในการเลือกการใช้สมุนไพรควรเลือกอย่างไร 1. มีฉลากกำกับชัดเจน แหล่งผลิตได้มาตรฐาน GMP 2. มีผลวิเคราะห์ปนเปื้อนโลหะหนัก หรือเชื้อรา ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.เท่านั้นครับ 3. อ้างอิงงานวิจัยที่แม่นยำ หรือตรวจสอบเอกสารกำกับชัดเจนครับ
4. แจ้งแพทย์ทุกครั้งก่อนใช้ร่วมกับยาเดิมครับ อันนี้จำเป็นมากๆ เพราะแพทย์เจ้าของไข้ของคุณจะได้ทราบถึงแหล่งที่มาของยาครับ 5. ต้องติดตามค่าหรือผลตรวจ FPG HbA1c เอนไซม์ตับไตตามนัดครับ ถ้าคุณทำได้ตามนี้ คุณก็จะปลอดภัยในการใช้ยาสมุนไพร หรือคุณอาจจะต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีขึ้นครับ
ท้ายนี้ผมหวังว่าภูมิปัญญาที่สืบต่อมานับร้อยปี วันนี้มาบรรจบกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย เพราะทุกการดูแลเริ่มจากการฟังร่างกายของคุณครับ หากคุณสนใจเข้ารับการบริการรักษา หรือปรึกษาข้อมูลได้ที่เบอร์ 097 961 6996 หรืออาจจะกดลิงก์ด้านล่างเพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ของทางคลินิก และอีกช่องทางคือการรักษาทางไกล เพื่อปรึกษาแพทย์ได้ทุกช่องทางครับ